ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับก็พบศิษยาภิบาลในเช้า วันพฤหัสที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับ ก็พระธรรมที่จะเลี้ยงดูแลจิตวิญญาณของพวกเรา อยู่ในยอห์นบทที่ 13 ข้อที่ 31 ถึงข้อที่ 35 ยอห์น 13 ข้อที่ 31 ถึง 35 หนุนใจให้พวกเราอ่านด้วยตัวเองแล้วเราเรียนรู้อะไร ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นก่อนที่จะมาฟัง คำสอนหรือโครงเรื่องที่ผมให้ไปนะครับ วันนี้เป็นเรื่องเหตุการณ์ที่พระเยซู นะอยู่กับสาวกในคืนสุดท้าย นะครับแล้วเข้าใจ ว่าเป็น อยู่บนโต๊ะอาหารที่ทานอาหารด้วยกัน แล้วในโต๊ะอาหารในคืนนั้นเองพระเยซูใช้เวลากับสาวกและสอนสาวก หลายเรื่องเปิดเผย เรื่องของยูดาสที่อายัดพระองค์แล้วสถาปนา พิธีมหาสนิทและอื่นๆนะคำสอนที่พระองค์ได้ทรงกำชับพูดสาวกเรื่องของการมาของ พระผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งปรากฏอยู่ในยอห์นตั้งแต่ บทที่นะครับ13 14 15 16นะครับเป็นต้นไป นะครับวันนี้เรามาพูดในหัวข้อที่พระเยซูพูดถึงสองเรื่องด้วยกันคือเรื่องที่เรื่องเกียรติกับเรื่องของความรัก นะครับเรื่องของเกียรตินะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับตัวของพระองค์เองกับพระบิดา ผมเองก็แบ่งเป็นหัวข้อที่1คือเกียรติ นะครับ 1.1 ครับบุตรมนุษย์ถวายเกียรติแด่พระบิดาบุตรมนุษย์หมายถึงตัวพระองค์เองทำไมใช้คำว่าบุตรก็ ให้เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นเหมือนอย่างลูก พระเจ้าเหมือนพระบิดาคุณพ่อ เพราะถวายเกียรตินั้นหมายถึงการแสดงออกถึงการยอมเชื่อฟังยอม นะ ให้กัดยอมตัวเองเพื่อที่จะให้สำเร็จตามแผนการหรือพระประสงค์ของคุณพ่อ นั่นเหมือนการถวายเกียรติแด่พระเจ้าไม่เพียงแต่เราเองจะยกย่องร้องเพลงสรรเสริญ ขอบพระคุณโมทนา พระเจ้านมัสการพระองค์เท่านั้นแต่รวมทั้งชีวิตที่แสดงออกถึงการยอมเชื่อฟังโดยเฉพาะพระเยซูยอมเชื่อฟัง ให้ชีวิตของพระองค์ สำเร็จแผนการไถ่บาปที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ที่มีต่อมนุษย์นะครับนั่นเป็นการถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าดังนั้นชีวิตของเราจะถวายเกียรติยศแด่พระเจ้า เราต้องมีชีวิตของการยอมจำนนเชื่อฟังนะ 1.2 ครับพระบิดาให้เกียรติแก่ บุตรมนุษย์นะครับเมื่อเราถวายเกียรติแด่พระเจ้า พี่น้องครับ เกียรติจากพระเจ้าก็จะกลับคืนมาให้กับพวกเรา เมื่อพระเจ้ายกย่องเรา พระองค์ทรงทำไมครับ พระองค์จะ เมื่อเราให้เกียรติพระองค์ พระองค์ก็จะยกย่องให้เกียรติเรา จำได้ไหมครับในฟิลิปปีบทที่2พระองค์จึงยกพระเยซูคริสต์ขึ้นอย่างสูง และประทานพระนามที่เหนือนามอื่นใด ให้แก่พระองค์เพื่อโดยพระนามนั้น ทุก เข่าบนแผ่นดินโลก ที่บนสวรรค์และบนแผ่นดินโลก และใต้พื้นแผ่นดินโลกจะต้องคุกกราบและทุกลิ้นจะต้องยอมรับว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เห็นไหมครับ อันเป็นการถวายเกียรติยศแด่พระเจ้า นั้นพระเจ้าจะยกเราขึ้น เมื่อเราถ่อม ยอมเชื่อฟัง ให้แผนการของพระองค์ สำเร็จในตัวของพวกเรา พระเจ้าจะให้เกียรติแก่พวกเรา พระเจ้าจะอวยพรพวกเรา พระเจ้าประทานเกียรติให้กับพวกเรา ประการที่2ครับเรื่องของความรักนะครับ นั้นพระเยซูพูดในข้อ นะครับที่34นะครับกับ35บอกว่าเราให้บัญญัติใหม่แก่เจ้าทั้งหลายเพื่อเจ้ารักซึ่งกันและกัน พี่น้อง รักซึ่งกันและกันนั้นเป็นสิ่งที่พระคัมภีร์ใช้คำว่าอากาเป้เป็นความรักแบบไม่ใช่เพื่อนกับเพื่อนกับพ่อกับลูก หรือสามีภรรยาแต่เป็นความรักแบบพระเจ้าที่บริสุทธิ์ นะครับ กันและกันหมายถึงไม่เพียงแต่เราเองรักฝ่ายเดียว เราจะต้องมีการทำไมครับแสดงออกตอบสนอง ให้กันและกันด้วยในความรักที่เรามีต่อพี่น้อง นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการความรักนั้นเนี่ย 2.1 เป็นบัญญัติใหม่ เราให้บัญญัติใหม่ นะครับบัญญัติใหม่นี้ไม่ใช่เป็นสิ่งใหม่ พระองค์ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเพราะว่าในพระคัมภีร์เดิมก็พูดถึงเรื่องของความรัก นะพระเจ้าและรักทำไมครับเพื่อนบ้านอยู่แล้วแต่ใหม่นี่หมายถึงด้วยท่าทีใหม่ ด้วยวิญญาณใหม่ เมื่อก่อน ในพระคัมภีร์เดิมบอกให้เรารักเพื่อนบ้านรักศัตรูคนทำไม่ได้หรอกครับ แต่ปัจจุบันนี้เรารัก ด้วย เมื่อเราเองบังเกิดใหม่เรามีชีวิตใหม่เรามีพระวิญญาณในชีวิตของเราพระวิญญาณนั่นเอง สร้างนะครับ ประทานชีวิตใหม่สร้างชีวิตของพระคริสต์เข้ามาในชีวิตของเราเราบังเกิดใหม่ เรามีธรรมชาติใหม่คือธรรมชาติของพระเจ้า พระเจ้าเป็นความรักเราจึงสามารถรัก เพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเราเอง นะครับเหมือนคำว่าใหม่ในที่นี้หน่วยหมายถึงด้วยวิญญาณใหม่นะครับ โอเค 2.2 ครับรักแบบพระเยซู นะครับ รัก เรารักท่านทั้งหลาย อย่างไร นะท่านทั้งหลายจงรักกันและกันอย่างนั้นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่า เรารักแบบที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงรักเรา พระเยซูรักเราอย่างไรครับ เราควรจะแสดงความรักต่อพี่น้อง พระเยซูทำไมครับให้อะไรเราบ้าง เราควรที่จะให้ นะครับแก่พี่น้องของพวกเรา นะครับ โอเคเราอาจจะบอกว่าโอ้ยากที่เราจะทำเหมือนแต่ เราเองนะครับค่อยๆฝึกฝนที่จะทำ และต้องทำด้วยปัญญานะครับผมย้ำนะครับ เราต้องรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองถ้าเราไม่รักตัวเองเราจะรักเพื่อนบ้านไม่ได้ไม่ใช่หมายถึงเราให้หมด เราต้องมีปัญญาในการที่จะแสดงความรักแบบใดอย่างไร พระเยซูเป็นแบบอย่างให้กับเราแล้วที่จะเดินตาม 2.3 ครับ ความรักนั้นเป็นพยานนะผมใช้คำว่าเป็นพยานที่เสียงดังที่สุดเราเคยได้ยินไหมว่า การกระทำพูดดังกว่า คำพูดใช่ไหมครับ คนทั้งปวงก็จะรู้ว่าเจ้าทั้งหลายเป็นสาวกของเราพระเยซูพูดในที่นี้แปลกมาก เราไม่ต้องไปเปิดปากพูดว่าเราเป็นสาวกแต่คนอื่นจะรู้ว่าเราเป็นสาวกได้ก็ เมื่อเขาเห็นความรักของพระเยซูที่ปรากฏสำแดงออกในชีวิตของพวกเรา เมื่อคนอื่นชีวิตของเรานั้นเป็นเหมือนอย่างกระจก เป็นเหมือนอย่างเสียงสะท้อน ที่จะบอกให้กับคนอื่นหรือเป็นตัวหนังสือที่จะบอกให้คนอื่นได้อ่านได้รู้ว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าเราเป็นสาวกที่ติดตามพระเยซู พี่น้องขอพระเจ้าอวยพรพระคำของพระองค์วันนี้ที่จะสอนหนุนจิตชูใจพวกเราเพื่อเราจะได้เติบโตขึ้นในความเชื่อนะครับ เอเมน